ว่าโค้๊ชเช ยังจะเป็นโค้ชของนักกีฬาเทควันโดไทย อยู่อีกใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับ ก็ ผมพูดหลายครั้งแล้วครับก็ผมอยู่ถึงวันนี้เพราะว่าก็นักกีฬาก็ จริงๆก็ผม เป็นนักกีฬาก็มวนก็ลูกชายก็ลูกสาวก็ดูแลก็หลายปีแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นโค้ชที่เมืองไทยเหตุผลว่าผมไม่อยาก สู้กับนักกีฬาไทยผมไม่อยาก สู้กับ ลูกชายก็ลูกสาวก็ผม รักเมืองไทยแน่นอนครับเพราะว่าก็นักกีฬาก็เป็น คนไทย
ณเวลานี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าโค้๊ชเชเนี่ยรักเมืองไทย รักคนไทย และผมก็ขอเป็นตัวแทนสำหรับคนไทยอีก 60 ล้านคนที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ ว่าพวกเราทุกคน ก็รักโค้๊ชเชมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทีมงานของเราได้นัดนักกีฬาเทควันโดไว้ เพื่อมอบเซอร์ไพรส์ให้กับโค้๊ชเช โดยที่โค้๊ชเชเองก็ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยนะครับ
อ๋อ
ก็หมึกเป็นตัวแทนของน้องๆเทควันโดทุกคนนะคะคุณชนิมก็คือ อยากจะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งรวมตัวกันได้ค่ะ แล้วก็ อยากจะขอบคุณโค้ชนิมที่แบบโค้ชนิมทำให้พวกหนูมีวันนี้ค่ะ มีโอกาส ที่ดีใน วันข้างหน้า แล้วก็ พวกหนูอยากจะบอกว่ารักโค้ชนิมมากๆนะคะโค้ชนิมเหมือนพ่อพวกหนู ค่ะ
ก็ไม่รู้ก็พูดยังไงดี แต่ว่า ก็ ขอบคุณทุกๆคนก็ไม่รู้ก็ไม่ทราบก็ผมให้ส่วนคุณ ก็ถึงได้เมื่อไหร่แต่ว่า ผม จะพยายามเต็มที่แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคน
ผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจในรายการฉันรักเมืองไทยเลยนะครับ และยังเป็นการฉลองส่งท้ายปีที่มีความสุขมากๆ ความผูกพันระหว่างโค้ชชาวเกาหลีใต้ท่านนี้ กับนักกีฬาชาวไทย คงไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆแล้วนะครับ โค๊ชเชครับ ผมขอพูดซ้ำอีกครั้งว่า ขอบคุณ ขอบคุณที่โค๊ชเชรักเมืองไทย พวกเราคนไทยทุกคนก็รักโค๊ชเชเช่นกันครับ